ก็คือโดนหลอกกันแหละทุกคนก็คือหายทุกอย่างหายหมดเลย สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาเล่าเรื่อง ไอ จี เราโดนเรียกค่าไถ่ค่ะ <laughs> อ่ะเริ่มต้นเลยนะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบ เราได้รับแจ้งใน ดี เอ็ม ว่าเราได้ Blue Badge Blue Badge ก็คือเครื่องหมายติ๊กถูกอะที่อยู่ตามหลังชื่ออะซึ่งเราอะก็เพิ่งขอ ไอ จี ไปเมื่อไม่นาน แล้วก็เวลามันเหมาะเจาะพอดีเลย เราก็เลยกดไปที่ตามลิงก์ต่างๆ แต่ว่าก็คือโดนหลอกกันแหละทุกคนก็คือหายทุกอย่างหายหมดเลย ก็คือโดนแฮ็กกันแหละ มันเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย เอา two factor ออก เปลี่ยนอีเมล unlink Facebook ของเราด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเข้าไปทำอะไรกับ ไอ จี อันเก่าได้เลย แล้วมันก็ disable อ่ะ ก็เหมือนแบบว่าปิดปิด account เราอ่ะ คือ account เราไม่มีแล้ว แล้วเราก็ไปติดต่อ support ของ ไอ จี มาแล้วมันก็ยากมาก ยากมากจริงๆ แบบว่าพยายามทำทุกวิถีทางแล้วไม่สามารถทำได้ คือเราไม่มายนะที่เราโดนแฮ็กอะแต่ว่าเราอะแคร์เรื่องลูกค้า แล้วก็เรื่องของเพื่อนๆมากกว่า เพราะว่าเรากลัวทุกคนว่าจะจะเป็นเหยื่อกับไอ้แฮกเกอร์คนนี้ กลัวเขาว่าจะเอา account เราอะไปหลอกให้โอนตังค์หรือว่าใครที่ไม่รู้อะที่จะติดต่อในอนาคตอะเอออะไรเงี้ยเรากลัวว่าเขาจะโดนหลอก หลังจากเราไปแจ้งความอะไรเรียบร้อยแล้วอะมันก็พยายามส่งข้อความหาเราเว้ยพยายามติดต่อเราเว้ยทั้งโทรหาส่ง ดี เอ็ม ทุก ไอ จี ของเราอะ <laughs> พอเรามี ไอ จี ตุ๊กตาด้วยไง แล้วแม่งก็มาหาเราพยายามแบบติดต่อเราอะแล้วมันก็ส่งข้อความมาแบบว่าอยากได้คืนไหมเออถ้าอยากได้คืนติดต่อฉันนะอะไรเงี้ยซึ่งมันคือการเรียกค่าไถ่เราไงเออเราก็เลยแบบว่าแจ้งความดำเนินคดีเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว คือเราไม่ตอบมันเลยเว้ยเพราะว่าหนึ่งเรากลัวแล้วสองเราก็ไม่ได้เสียใจขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบว่าเปิด ไอ จี ใหม่ขึ้นมา อืมพอมันรู้ว่าเราอ่ะไม่สนใจมันใช่ปะมันก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเว้ยเพราะว่าเราอ่ะเขียนชื่อมันตอนที่เราลงบันทึกประจำวัน ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อลิยาอะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกเชื่อเถอะ <laughs> ก็สำหรับพวกที่มียอด follow เยอะๆอะไรเงี้ย โดยเฉพาะ อินฟลูเอนเซอร์ก็ระวังตัวกันดีๆนะ เพราะว่ามันมาทุกรูปแบบเลยทุกคน ไอ จี อะที่โดนเรียกค่าไถ่อะเยอะมากเลยนะ ระวังกันให้ดีด้วย ตอนนี้เราเล่น ไอ จี นี้นะ แล้วก็ ไอ จี ตุ๊กตา แล้วก็ ไอ จี ส่วนตัวเรานะ ไม่มี ไอ จี ที่ชื่อว่าลิยาอะไรเลยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ตัวเรานะ ก็ขอบคุณนะที่ตามมาแล้วก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิมขอบคุณมากค่ะ แล้วถ้ามีอะไรอัปเดตอ่ะเดี๋ยวเราจะทยอยอัปเดตเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดี